สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้ว เราอยู่กันที่วัดคณิกาผล หรือวัดโสเภณีสร้างครับ ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรโปรดติดตามรับฟังได้จากรายการนกขมิ้น on tour ได้เลยครับ ในสมัยรัชกาลที่ 3 หญิงนางหนึ่งชื่อแฟง มักเรียกกันว่ายายแฟง เป็นเจ้าสำนักโสเภณี ที่มีชื่อเสียงในช่วงนั้น เรียกกันว่า โรงยายแฟง อยู่ที่ตอกเท้า ถนนเยาวราช ยายแฟงมีศรัทธาในพุทธศาสนา จึงชวนหญิงโสเภณีในสำนักของนาง เอารายได้จากการค้าประเวณี มาลงขันกันสร้างวัดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2376 หรือเกือบ 200 ปีก่อน ในงานสมโภชวัด ยายแฟง นิมนต์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เทศฉลอง หวังจะให้เทศสรรเสริญคุณงามความดีของนาง แต่สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้เทศสั่งสอนไปว่า การทำบุญเอาหน้า แม้จะเป็นบุญใหญ่ ก็ได้บุญน้อย เงินของยายแฟงได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ ยายแฟงจึงได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยเปรียบเปรยว่า ในการที่เจ้าภาพได้จัดการทำบุญเช่นนี้นั้น เป็นการทำบุญที่มีเบื้องหลังอยู่หลายประการ เป็นเหตุให้เหมือนกับว่า ในเงินทำบุญ1 บาทนั้น ยายแฟงจะได้อานิสงส์เพียงแค่สลึงเฟืองเท่านั้น วัดนี้เดิมไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า วัดใหม่ยายแฟง และนับตั้งแต่สร้าง ก็ได้เปิดทำสังฆกรรมต่อมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสู่ราชสมบัติแล้ว ลูกหลานของยายแฟงจึงบูรณะและขอพระราชทานนามวัดจากพระมหากษัตริย์ มีนามใหม่ว่า วัดคณิกาผล แปลว่า วัดที่สร้างขึ้นจากผลประโยชน์ของนางคณิกา หรือนางโสเภณีนั่นเอง ปัจจุบันวัดนี้ยังมีของหลายสิ่งตั้งแต่แรกสร้างวัด เช่น พระประธาน พระอุโบสถ พระวิหาร พระปรางเล็ก ระเบียง หอระฆังก่ออิฐถือปูนแบบเก่า หลังคาประดับลายปูนปั้น เขียนสี ตั้งอยู่หลังพระอุโบสถ และตู้รายรดน้ำของเก่าหลายใบ ซึ่งมีพื้นลายกนกเปลว เขียนเรื่องราวรามเกียรติ์ ภายในวัดยังมีรูปปั้นสมเด็จพุทธาจารย์โตประดิษฐานไว้หน้าวัด และรูปปั้นยายแฟงครึ่งตัวปิดทอง ตั้งไว้ในซุ้มบริเวณกำแพงหลังพระอุโบสถ ที่ฐานรูปมีจารึกว่า วัดคณิกาผลนี้สร้างเมื่อพุทธศักราช 2376 โดยคุณยายแฟง บรรพบุรุษของตระกูลเปาโลหิต ปัจจุบันวัดนี้ยังเปิดโรงเรียนวัดชื่อ โรงเรียนวัดคณิกาผล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาสังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครครับ เวลาเปิดทำการตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ หยุดวันอาทิตย์ 1 วัน ถ้าชอบคลิปของนกขมิ้น on tour อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางนกขมิ้น on tour นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ